สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทางโบราณจารย์ก็จะอ้างอิงจากดาวใหญ่สี่ดวงคือ ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวราหู และดาวมฤตยู ซึ่งจะเป็นพลังงานที่ขับเคลื่อนดวงชะตาของชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีในแง่มุมของภพต่างๆ ซึ่งดาวทั้งสี่ดวงนี้ก็ได้สถิตอยู่ในเรือนภพนั้นๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยการพยากรณ์จะมองไปที่ภาพรวมโดยทั่วไปเป็นหลัก ส่วนข้อปลีกย่อยและรายละเอียดต่างๆ ก็จะจัดทำเป็นคลิปพยากรณ์รายเดือน เหมือนเช่นที่เคยจัดทำมา และขอขอบคุณทุกๆท่านที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับทางช่องโบราณจารย์ ในปีที่ผ่านมา พร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ให้กับทางช่องโบราณจารย์ ทางเราก็จะนำไปปรับปรุงให้คลิปมีคุณภาพมากขึ้น และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านที่เข้ามารับชมรับฟังก็จะได้ประโยชน์จากคำพยากรณ์บ้างไม่มากก็น้อย ทางช่องโบราณจารย์ก็ยังต้องหวังขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ จากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนก็ดูได้เช่นกันครับโดยภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวราศีพฤษภ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน การดำเนินชีวิตของท่านก็ยังวนอยู่ในกรอบเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน ก็ยังอยู่ในสภาพที่ไม่คืบคลานไปไหนไกล ก็ยังคงเดินหน้าถอยหลังเป็นจังหวะจังหวะ ซึ่งเหมือนจะดี แต่ก็ยังมองไม่เห็นยังจับต้องไม่ค่อยจะได้ อันนี้ก็คงจะเกิดจากอิทธิพลของดาวราหูโยกหลังในภพลามะคือรายได้ผลประโยชน์ อีกทั้งยังมีดาวเสาร์อยู่ในภพการงานด้วย ก็ยังคงต้องอึดอัดกันพอสมควร แต่หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนไปแล้ว ชาวราศีพฤษภอะไรอะไรต่างๆในชีวิตที่มันนิ่งๆมาก็จะเริ่มมีพลังชีวิตดีๆ อันเนื่องมาจากดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามากุมลัคนาของท่านไปตลอดทั้งปี ชีวิตของชาวราศีพฤษภก็จะมีความปังๆเข้ามาในหลายๆเรื่อง อาทิเช่น เฉพาะการคิดอ่านสิ่งใด การริเริ่มสิ่งใดใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการหารายได้การมีชื่อเสียงก็จะเริ่มโดดเด่นเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นเป็นลำดับลำดับไม่ว่าท่านจะทำในนามของตัวเองหรือไม่ว่าจะทำในการช่วยเหลือคนอื่นไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ช่องทางออฟไลน์ท่านก็จะเห็นผลสำเร็จวิ่งเข้ามาไม่ขาดสาย ชาวราศีพฤษภก็ขอเพียงให้ท่านใช้สติและปัญญาให้มากอย่าประมาทกับชีวิตว่ายังไงก็ได้ดวงดีอยู่แล้วโปรดอย่าลืมว่าวันที่ท่านเคยลำบากมาแล้วนั้นเพราะมันเป็นยังไงและโอกาสที่ดาวพฤหัสบดีจะโคจรมาอยู่ที่ราศีพฤษภหรือทับลัคนาของท่านนั้นก็คงต้องรออีกถึงสิบสองปีโดยประมาณซึ่งชาวราศีพฤษภก็จงใช้ช่วงเวลานี้ให้ดีที่สุดก็แล้วกัน และเราก็มาสรุปกันได้เลยว่าในส่วนที่เป็นจุดโดดเด่นหลังวันที่สามสิบเมษายนชีวิตของท่านจะเฮงๆปังๆหลายเรื่องโดยเฉพาะการคิดอ่านทำการสิ่งใดการเปลี่ยนงานใหม่เริ่มธุรกิจใหม่ก็จะเป็นที่ยอมรับ บางท่านก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังหรือทำรายได้ทั้งจากงานออฟไลน์หรือออนไลน์ทั้งในงานที่เป็นของตัวเองหรือร่วมกับคนอื่นในส่วนที่เป็นกลางๆความรักของท่านก็ค่อนข้างจะจืดชืดไม่หวือหวาถือว่าไปเรื่อยๆมาเรียงๆคาดหวังอะไรได้ไม่มากนักก็เฉยๆเลยๆไปก่อนก็แล้วกัน ในจุดที่ด้อยการงานอาจจะสร้างความเครียดความวิตกกังวลก็คงจะเนื่องด้วยการเปลี่ยนงานใหม่ย้ายงานใหม่หรือเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ก็เป็นได้ ในด้านสุขภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาหลายท่านที่มีปัญหาด้านสุขภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ท่านก็จะได้พบหมอดียาดีสุขภาพจะแข็งแรงขึ้นและในส่วนที่ต้องพึงระวังไว้บ้างก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดความดันโลหิตถ้าท่านที่สูงวัยก็ระบบความจำสมองประมาณนี้ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางโบราณอาจารย์ก็ขอให้ท่านชาวราศีพฤษภมีความสุขความเจริญมีความรุ่งเรืองในทุกๆเรื่องไปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกๆท่านเลยนะครับ